โอ้ยผลแมงจีรอจีปมเรา สุดยอดบรรยากาศครับห่านแม่น้อมนะครับแมงจีรอจีปมของป่าอาหารตามฤดูกาล อ่าสุดยอดผลปลาแม่น้ำโขงครับ นี่ของป่าป่าแม่น้ำโขงครับเช้านี้เพิ่นขายอยู่ที่ตลาดนัดเช้า บ้านสองคอนครับอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีครับ บรรยากาศตลาดเช้าบ้านสองคอนครับพี่น้องครับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเช้าบ้านสองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีครับ ไปรอเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆน้ำกันครับพาพี่น้องออกจากป่าเห็ดมาหาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดอาหารบ้านเฮาครับตลาดอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลบ้านเฮานะ มากับแม่บ้านคือเก่าครับ หนูกัดหวด หาหวดใหม่ ไประหว่างที่แม่บ้านเพิ่นเลือกซื้อหวดครับเฮาก็ เลาะส่องเลาะซอกเบิ่งว่าพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นได้หยังมาขายกันหั้นนะ แถวนี้จะเป็นร้านขายผัก ผักก็กำลังมาครับช่วงนี้ครับปลายฝน ต้นหนาวแมนบุบุ ไปพี่น้องบ้านเฮาก็หิวผักก่อนตอนแตนๆอยู่เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งครับว่าช่วงนี้มีของป่ามีอาหารตามฤดูกาลอิหยังแหน่หั้นนะ ร้านนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขงก็มีนะครับปลาโขงมี ผลไม้ ตามฤดูกาล สับปะรดยี่สิบ
สับปะรดจ้าไม่มีปลาวันนี้
วันนี้ปลาไม่มีเลย
เห็นละครกับพระท่านล่างเสื่องมาอยู่เสื่องรถ
<laughs> เห็นละครก็ว่าหันหลัง
ท่านได้ล่าง
ทางนั้นละเศร้าบาท
อยู่เสื่องรถ
แม่บ้านก็ซื้อหัวอยู่พูนเดี๋ยวจังสิมาเอาน้ำบักนาด
จ้า
นาดเพิ่นหวานดีขนาดเลย
แมนค่ะยี่สิบบาท
ถ้าเป็นลูกแนวขายอย่างใดสันครับเนี่ย
ขายเป็นลูกจ้าลูกละสิบห้าบาท
อ๋อลูกละสิบห้าแม่นบ่
บอกแล้วนี่เฮ็ดเศร้าบาท
อืมแถเพิ่นซื้อตัวปอกแล้วพุ่นละ
แม่นกินได้เลย
หวานหวานเลยเด้อครับ
หวานหวานฉ่ำ
แบบช่ำๆเลยเดี๋ยวผมกลับมาเบิ่งนำครับ
ๆจ้า
ไปเลาะก่อน
ข้าวไข่ลูกจ้า
อันนี้ปลาหมอตัวใหญ่ๆ ปลาเข็งใหญ่ คือเก่าเราปิ้งให้พร้อมเด้อถ้ามาตลาดทางนี้แม่เราปิ้งให้นำ คู่ละห้าสิบบ่แม่
จ้า
คู่ละห้าสิบบาท อยากกินมากอันนั้นนะ บางนัดนะ อยากอยู่
แล้วมึงมาซื้อ
<laughs> ออกก่อนได้บ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยหาเอามาเอา คักหลาย เดี๋ยวจังลมมาเอาน้ำเพิ่นก็ได้ ย่างก่อน ฝั่งนี้จะเป็นแหนมตุ่มแหนมพ่วงแหนมเป็นตุ่มเป็นปุ่มเป็นพ่วง
สิบห้าบาทเด้อ ข้อยบ่จักสิขายเที่ยวหน้าก็จังสิเฮ็ด นี่แน่ถุงน้อยเขาจะ
มีราคาเท่าใดก็บุเนี่ย <laughs> เริ่มราคาไก่สิออกพรรษามีบังไฟหน่อยแล้ว ไฟหน่อยบังไฟห่าง มอมอสิออกพรรษาครับเป็นช่วงออกพรรษาอีสานแถวนี้เพิ่นจะนิยมจุดบั้งไฟนะครับบั้งไฟหน่อยบั้งไฟใหญ่กันซะละ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ออกดอกแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อน เออคนหลายอยู่ตัวนี้ คนหลายแต่ว่าผมมาสายนิดจักหน่อยครับมาฮอดนี่ สิแม่นเจ็ดโมงเช้าครับช่วงเจ็ดโมงเช้าตอนนี้ อ้วนกุ๊บอยู่นี่ หมูปิ้ง
ชุดละร้อยเจ็ดสิบห้า
นี่ไงปลานา ปลาดุกนา
ปลาดุกหน้าแท้ๆ
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
หน้าแท้ๆจ้าไม่ต้องห่วง
<laughs> ถุงเท่าไหร่ล่ะแม่ค้าเนี่ย
ถุงละสี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาท
หน้าอีหลีตัว หน้าแท้ๆบ่ต้องห่วง
หน้าแท้ ตัวละสิบบาทพอดี
จักโตสี่โตอ่ะ
สี่ตัวครับ <laughs> ปลาดุกนากับว่าซื้อของเพิ่นเยอะครับปลาดุกนา
ปลาดุกหน้าเอาไปออมซ้ำมักเทือหนึ่ง
เอาไปออมไปอันนั้น โอ้ยมีหอดกบ
สี่สิบกบกับสี่สิบ
กบหน้าก็มี กบก็หน้าแท้
หน้าแท้ๆกบใส่เบ็ด
พอดีเอาไปออมใส่บวบครับ
ให้ปากคือว่าแซ่บกว่าบ่
<laughs> เอ้ยขากหลายบาท <laughs> พอดีพอดีพอดีเสียบโตกำลังพอดีกิน
หยอกหยอกได้หยอก
ครับ
เออบ่ได้ว่าบักกินไม้สิบบาทได้นั่นเอาไปกินแน่ขอยต่อยมาเมื่อวาน
บ่เป็นหยังบ่ว่า
จ้า
บางทีไม่เล่ากัน
สิบบาทแต่ว่าแม่ขอยไปต่อยได้ทั้งลูกทั้งเต่ามันมาของ
มาเป็นพ่วง <laughs> เอาหอดลูกหอดเดามันมาแล้ว เมียนเอาเบิดพ่วงมันหล่น ปลาหน้าปลาลงลีลงตอนครับช่วงนี้
ปลานาตีปลาบ่
ปลาหน้ากบหน้า
ปลาใส่เบ็ดมันหัดต้องบ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ถุงละสี่สิบบาทเท่านั้นว่าใหญ่แล้วเนี่ย
ถือว่าใหญ่แล้วครับพอดี พอดีกินรุ่นนะ
ลีเนี่ยนะจัง
ไปเขาไปเบิ่งปลาไอ้แม่น้ำโขงปะ ปลาลงลี เดี๋ยวไปรอชมเบิ่ง ย่างรอเบิ่งเขาก่อนครับ
อืมว่าเป็นไรล่ะ
หารอเบิ่งปลาลีปลาตอนพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตกคือสิบ่มีโอ้ฝนแม่งจีรอจิโปมแล้วนับอยู่ทางพุ่นเด้อ เดี๋ยวมารอเบิ่งของป่าน้ำหันโอ้ยคนคือหลายแท้ ห่านอันแม่น้อม ปาดแม่น้อมเพิ่นได้หยังมาขายแน่แล้วเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็กบคือกัน กบกบเด้อครับเดี๋ยวนี้ห่านแม่น้อมครับตัวนี้กบเพิ่นถุงละร้อยเศร้าประมาณนี้เอาเพิ่นมีแมงคับเขียวแมงจีรอพุ่น อ๋อเพิ่นพี่น้องครับแมงจีรอจิโปมยังมีคือเก่าเด้อครับอยู่ห่านแม่น้อมครับห่าน ของป่าปลาโขงมื้อนี้เพิ่นขายของป่าปลาแม่น้ำโขงนำครับ
บ้านก็สิแม่นกินแต่ปลานี่นะ ร้อยห้าสิบแม่
ตัวสองบาท
เบิ่งพ่อพามาเบิ่งทางนี้ ป๊าดกบหน้าไหม
มะนาง
กบหน้า แห้งโตพอดีปนตัวเนี้ย พอดีปนพอดีออม
แซ่บต้มกระแซ่บ
สุดยอดบรรยากาศเลยครับห่านแม่น้อมครับห่านของปลาปลาโขงเบิ่งลูกค้าเพิ่นป๊าดเพิ่นนะ ขายดีทุกนัดเลยครับลูกค้าเรา
ห้าสิบขอบคุณ
หลายขนาดเลยลูกค้าเพิ่น
ประคุ้มประกามโลหะ
นี่ของป่าป่าแม่น้ำโขงครับเช้านี้เพิ่นขายอยู่ที่ตลาดนัดเช้า บ้านสองคอนครับอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีครับ
เห็นปับแม่
เบิ่ง
ห้าสิบบาท
เบิ่งเบิ่งลูกค้าเพิ่นคือหลายแต่ท่านนี้ เพิ่นจุ่มซื้ออีหยังกัน กบบ่ครับไปไปต้มไปออมใส่บักบวบแม่
ปลาโตจ้ะ ขนมมาขาย
ลูกค้าเรา
ห้าสิบบาท
เบิ่งเอา
ขายขีดสามสิบ
ขอบคุณค่ะ
ได้จ้า กบบ่ กบมันกบขีดร้อย
หกเขียนลอย อ้าวหวัดดีครับผม
หวัดดีหวัดดี
อิหยังล่ะคือบ่ แล้วล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นเลาะทัวเลยล่ะ
ปลาเสือซา เสือชาชาแนล เรามาส่องเบิ่งปลาแม่น้ำโขงครับ น้องอ้อยพาไปเบิ่งแมงจีรอแมงจีรอเพิ่นขายยังไงปะ ร้อยตัวต่อร้อยสามสิบ
กระบอก
กระบองกระบอง แมงจีรอจิปมนะครับ
โต
ร้อยตัวร้อย
กระบอง
ร้อยสามสิบบ่แม่น้อง
บ่ กระบองเอาเล่นไปแม่งครับบ่แม่เออเออ
ราคาแมงครับ โอ้ยผลแมงจีรอจิปมแล้ว สุดยอดบรรยากาศครับห่านแม่น้อมนะครับแมงจีรอจิปมของปลาอาหารตามฤดูกาล อ่าสุดยอดบนปลาแม่น้ำโขงครับ นี่สุอยางสิแนวมื้อนี้อยู่ตลาดเช้าครับบ้านสองคอนอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีเด้อพี่น้องครับคนหลายขนาดเลยมัน มีหลายแนวอยู่ หอยหอมก็มี มีหอยหอมมีแมงครับมีแมงจิรอ แมงจิรอจิปม เราจะเหงื่อหน่อยเหงื่อยัง อากาศมันห่อน เบิ่งแมงจิปมเราโตใหญ่ๆเลย ของกินบ้านเฮาครับอาหารบ้านเฮาตามฤดูกาลช่วงนี้ก็ กบโลละร้อยซาวเด้อครับแมงจิรอจิปมนี่ร้อยโตต่อร้อยสามสิบบาท อาหารแม่น้อมเพิ่นจะมีหลายแนวครับของป่ามีปลาแม่น้ำโขงปลาโจกด้วยพี่น้องในนี้ ปลาโจกใหญ่ปลานางปลาตอง ปลาตองหน่อยโลละร้อย
จ้าเพราะว่าบ่ได้พักดูกใส่คือกระเจ้า อิหยังวะน่ะ อันนี้เขียดละคร
มีเห็ดไข่
ขนาดอันละโลหันถาดละโล เอาอีกก็ได้นะ
เห็ดไข่เห็ดนาแลเห็ดละคร
ตัวใหญ่พอตัวใหญ่เขียดบ่ต้องห่วงมือนี่ฮะ
เขียดอีโมใหญ่
เขียดนี้ตัวใหญ่
เขียดอีโม
ตัวงาม
มีหลายแนวอยู่ด้วยครับห่าน
ว่ากระสอบละ
ทางนี้เป็นห่านแม่หน่อยครับ ปลาแม่น้ำโขงของปลาปลาโขงคือกันแม่หน่อยแม่น้อม
อึ่งเด้อจ้า
มีหอดปลาแดกอึ่ง
แม่ในกระปุก
<laughs> อ๋อเพิ่นเฮ็ดปลาแดกอึ่งนำเด้อครับ กระปุกปลาร้าปลาร้าอึ่ง
เปิดกระปุกเบิ่งได้
<laughs> เปิดกระปุกเบิ่งได้แล้ววะ ห่านแม่หน่อยครับ ทางนี้ก็จะเป็นแมงจีรอแมงจีรอจิปมกำลังสิมาอีกครับช่วงนี้ฝนบ่ตกหั้นนะ เออพี่ ตัวใหญ่ตัวงามเลยครับช่วงนี้เพิ่นขายกันอยู่ที่ร้อยตัวต่อร้อยสามสิบบาทครับ แมงจีรอ
ปลานางบ่จ้าขีดละสามสิบ
ของกินบ้านเฮาอาหารบ้านเฮาตามฤดูกาลครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลที่บ่เปลี่ยนแปลงก็แม่นปลาแม่น้ำโขงเนี่ยเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับ แมงจีรอจิปมนี่ก็จะมาเป็นหนามันแต่ว่าช่วงนี้กำลังสิไข่เด้อครับพี่น้องครับ เริ่มจะไข่แล้วช่วงนี้กำลังสิมีไข่หั้นนะ ตัวใหญ่ๆเลย ไอ้ปลาแดกอึ่ง ปลาร้าอึ่ง ไปพี่น้องครับเลาะ เอาไปใส่นี่ ทางผุนอิหยังเห็ดละครเออเห็ดละครนี่ก็หลายอยู่ เดี๋ยวเราข้ามถนนดีกว่า ขายนี่แหละครับบรรยากาศตลาดก็สิคือเก่าครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ขายอยู่ติดถนนคือเก่าโอ้หมอกกำลังลง แมงจีรอจิปมก็กำลังสิไข่ช่วง อ๋อเนี่ยกระสอบแมงจีรอผู้ใดได้เนี่ย สอบแมงจีปมเด้อพี่น้องครับมันอยู่ในนี่สอบละห้าร้อยตัวพุ่นนะ <laughs> เรื่องครับ สงสัยอยู่ ของเจ้าพี่นะของไอ้เจเอิญของน้องเอิญเพิ่นพี่แหละครับพี่เพิ่นนับขายอยู่ทั้งพุ่น รถไหลไป ไปข้ามถนนไปนำกัน ป๊าดบัดนี้ กำลังใหญ่กำลังใหญ่ มีอยู่สิบบาทเนี่ยเด้อ
ก็ได้ขาว
<laughs>
เอารวยๆนะ
ไปเดี๋ยวรอเบิ่งของกินทางพี่น้ำกันครับ ผู้เฒ่ามาหาร้องเพลง หาเงินไปซื้อข้าวว่าซั่น มีอยู่สิบบาทครับ หยอดไป ห้าบาทสิบบาทตามศรัทธาไปเดี๋ยวไปรอทางพี่พี่น้องครับ หาหยังไปกินเฮา บรรยากาศมื้อนี้เป็นช่วงแดดๆแต่เช้าแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ แดดกำลังมาแดดกำลังขึ้นเจ็ดโมงเช้าแต่ว่ามันก็แดดแหน่จักหน่อยแล้วนะ เดี๋ยวมารอเบิ่งซอยอาหารซอยของกินแบบ อาหารสำเร็จนำเด้อครับแถวนี้เพิ่นก็จะมีของสำเร็จขายหั้นนะ อู้แดดมาไวแท้มื้อนี้ แดดกำลังขึ้น หาหยังบ่เฮา มีหยังกินนะ มีลาบมีก้อย ขนมหวาน ข้าวต้มมัด กล้วยหยังนี่คือหน่วยใหญ่แท้ อ๋อติโถ่ กล้วยหยังวะ กล้วยตีบกล้วยตีบบ่เนี่ย หวีจักบาทดีพ่อ
วิซ่าบาทตัวนั้น กล้วยหักมกกล้วยหักมก สามสิบ กล้วย
มันแซ่บบ่ฮะ
เขาว่าปิ้งแซ่บเขาว่าปิ้งแซ่บ
เป็นว่าไง กินสดเลยพ่อ
กินสดก็ได้คือกันซิมเบิ่งนี่ซิมเบิ่ง
<laughs> ฮะ
ซิมมันที่เหลือ
หรือสิเอากล้วยน้ำว้าเฮาตัวนี้น้ำว้าเด้เนาะ
ตัวนี้น้ำว่าสามสิบบาท ตัวนี้มันเนื้อไข่
โอ้
เป็นกล้วยสาบ ซิมเบิ่งที่เหลือ
ครับเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ
เขาว่าปิ้งปิ้งแซ่บเป็นกล้วยปิ้ง
อืม มันเป็นกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งกล้วยสาบ
แต่ว่าสิเอาไปกินโลดแล้ว
อันดิบมันเขาสิสาบ
จักบาทบ่พ่อ
เขามีเงินให้ละโต มากล้วยมก กล้วยอยู่เนี่ย กล้วยหักมก
<laughs> กล้วยจักบาทกว่าครับนะ
ซาบะ
สามบาทเอาลองมึงดูบ่เคยกิน
เขาว่าปิ้งแซ่บเขาซื้อไปปิ้งสำนัก
พอแล้วว่า เอาไปปิ้งซั่นนะ <laughs>
ที่มือต้อง บักห่า
โอ้สิได้กินเองแล้วพอแล้ว ผมก็ย้านได้ไปหาน้ำมานะ <laughs> คันกินแล้วมันต้องหาน้ำมาได้เนี่ย กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่ กล้วยหักมุกกล้วยอิหยังบุ มันเหมือนกล้วยตีบเลยครับแต่ว่ามันหน่วยบักใหญ่เลยไหม โอ้เราไปเลาะแล้วเอาแมงจีรอไปเลาะขายโอ้ย นึกว่าเราไปส่งลูกค้า ไปพี่น้องครับแดดมาแล้ว ผมมาสายเนี่ยจักหน่อยแต่ว่าของขายเพิ่นก็ยังหลายอยู่ดอก
แม่นข่อยว่าเอาไว้ข่อยนี่เด้อนำเด้อลูก
ทางนี้เพิ่นขายอิหยังบ่เนี่ยเป็นมักลิ้มไม้เป็นผักผักกำลังมีกำลังมาเด้อครับผักบ้านเฮา ผักปลูกเองดอกกระเจียว หมากลิ้มไม้ลิ้นฟ้านี่หลายขนาดเลย บรรยากาศว่าสิมาเลาะเบิ่งปลาไร่ปลานาเอาไปไปเอาหยังกว่าบักนัด เพราะว่าสิเอาบักนัดนำเราอยู่ไสล่ะ
ข้อยสิเลือกไปเบิ่งปลา
ไปเอาปลาตัวเก่าหั่นบ่
เออเอาถุงหนึ่งก่อนไปแกง
ไป บ่มีครับพี่น้องครับมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาซื้อไอ้ปลาดุกนา มันบ่หลายแหมก็มีอยู่เจ้าเดียวพุ่นล่ะอยู่พุ่น สงสัยสิได้กลับไปเอานำเพิ่นน่ะ ปลาดุกนาตัวละสิบบาทเดี๋ยวไปเลาะ ไปเลาะกลับไปเอากันครับ เอาอันนี้ให้คนนะบักนัดนี่ไหม เอาบักนัดให้นะ
เอาบักนัดให้แหน่จ้า
เอาบักนัดเนาะจ้ะเอาถุงหนึ่งบ่จ้า
เอาถุงหนึ่งจ้า
อืม
แปดสิบจ้ะเอาแล้วมื้อนี้ตลาดคือเป็นแนวนี่เขาไปหาเห็ดเบิดบ่
โอ้เด่น เขาเจ้าไปหาเห็ดเห็ดกำลังออกครับ คนกำลังม่วนนำเห็ดอยู่
แม่นตลาดแลงยังคึกคักกว่านี้ได
ครับ
หนึ่งสองสามสี่แปดสิบค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดเช้าเป็นบางๆบัดหนึ่ง ครับ
ตลาดแลงยังคึกคักกว่านี้
มันแดดขึ้นมาไวพร้อมแล้วครับแต่อีกอย่างช่วงนี้เห็ดมันออกนะเห็ดออกหลายครับโซนนี้มันอยู่ติดป่านำนะครับพี่น้องครับ เป็นโซนตลาดป่าตลาดอันนี้
เที่ยวอยู่บ้านมือว่างานนะ ซื้อแน่ค่ะ
อ๋อแนวอยาก
ย้ำตุ่มแล้ว
ไปกินน้ำข่อยบ่ยำ
ไปเดี๋ยวผมกลับไปซื้อปลาก่อนครับพี่น้องครับ ก็คือสิ ได้แต่ปลาดุกปลาดุกนี่นะครับของกินว่าสิเอาไปอ่อมใส่บักบวบแกงใส่บักบวบนะ
เอาหยังบ่จ้า
แม่คือมีแมงจีรอจิปม
มีจิโลมีจิโล
นี่เด้นี่เอ้า
ปลาดุกหน้าเด้อ
ใช่ล่ะ เพิ่นนั่นไปแว่ใช่ล่ะ
โอ้ยหาละหล่อแน่
<laughs>
เรามาแล้วกัน
โอ้ มื้อนี้แดดมาไวทั้งนี้เพิ่นเป็นหมู่บ้านอิหยังก็ครับเข้าไปใน
บ้านปากกะลาง
เพิ่นคือว่าหมู่บ้านโอท็อปมันมีหยังครับข้างใน
ไอ้ธุระไอ้โอท็อปส่วนมากของเพิ่นมันสิเป็นท่องเที่ยวหลายกว่าแบบนำเที่ยวหั้นนะ
โอ้ เป็นสิ
นำเที่ยวนำสายโขงหั้นนะ
อืม
เขาบริการดี
ครับเป็นจำว่าเป็นหมู่บ้านพาเที่ยว
ทอดแล้ว
สไตล์เที่ยวเลาะ
เขาสิพาล่องโขงพูนลงไปหอดอันนั้นพุ่นละสามพันโบก
ขี่เรือบ่ครับ
เรือแล้วแต่
โอ้แล้วแต่เราสิไป
อยากลงหอดอันนั้นดงนาก็ได้
อืม
เขาพาลง จีรอจ้าปลาดุกถุงละสี่สิบจ้าดุกหน้าแท้ๆ
จิรอจักบาทนะครับจิรอ
อุ้ยเพื่อสิหาได้ได้ตัวนี้ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดเอาแล้ว
แม่นเหยื่อกับเพื่อสิหาได้อีก
แสดงว่าพอดี
เดือกเอาโลด
มาเที่ยวนี้เราคือมีแมงจีรอมาไต่
จีรอร้อยต่อร้อยสามสิบ
อ๋อร้อยตัวต่อร้อยสามสิบคือกัน
มาไตว่าหั่น
บ่เดี๋ยวเราขายร้อยต่อร้อยสามสิบนี่
แม่นร้อยโต
อ้าวข่อยเอาตัวนี้
จ้า พอดีออมเทื่อเดียวแซ่บ
เอาแม่บ้านมาเอา มาเอาอันนี้ มาเอาหยังก่อนละมาเอาปลาดุกครับปลาดุกนา
แกงใส่บักบวบ
ปลาดุกหน้าจ้า
เอาพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศตลาดเช้าครับ
ยังคือห่อนแต่บาดนี้
อ่าจ้า ค่ะขอบคุณค่ะปลาดุกหน้าจ้า
บ้านสองคอนอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีครับ